ฬิกาติ๊กตอก เอาละวะเอาให้เข้าเสียงนาฬิกา ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก กดให้โดน ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก สาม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 ช้าช้าสาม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 โอเคเก่งมาก สอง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 เปลี่ยน สาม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 เปลี่ยน สอง สองสองสองเปลี่ยนสามสามอยู่ไหน สามสามสามอีกครั้งได้ไหมสอง สองสองสองเปลี่ยน สาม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 เก่งมากเลยค่ะ